สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กึ๊ดเติงหาทุกคนทุกท่านครับ
จ้า
วันนี้เข้าป่าเข้าดอยเหมือนเดิมครับ
พิกัดอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่จ้า
ครับผม
ไปเลาะหลายดอยเนาะจ้ะเนาะหลายดอยคือเก่า
ครับ
มื้อนี้เห็ดหยังสิออกเนี่ย
ครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับเนาะ ครับผม
จ้า
เดี๋ยวมาเข้าป่าแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ ก่อแดงออกมาเห็นละ
ก่อแดง
แต่ไปแต่เนาะครับ
เดี๋ยวไปก็ฮู้
ครับผม เจอเห็ดปวก
มื้อนี้แดดดีแต่เช้า
โอ้ย ปวกตาบครับ
โอ้ ปวกตาบ
ครับผม สองดอกเนาะ ครับ
ออกเอาหยาก กำลังพอไปป่นเนาะ
ครับ ปะหมูเนาะ จ้ะ ปะหมูทางหน้าครับ
โอ้ หมู่นี่มีสามดอกเนาะ
ครับ เห็ดสีเนี่ย
<laughs> สิออกใหม่อีกว่าจ้ะนี่
ครับ
โอ้ อันนี้แมงกินขา
นี่ครับ นี่ดอกงามขนาดนี้ครับนี่ ใหญ่ครับ
อ้าว เอามาโฮมนี่ก็เห็นแล้ววันนี้
บานเพิ่งครึ่ง <laughs> บานเพื่อเลย
โอ้ย จะมุม โอ้ย ดอกงามค่ะ
งามอยู่ครับ
ปาด โฮมนี่ก็
ดอกสีดหมดเนาะ
สิออกแต่เมื่อวานเนาะ ถืกฝนเมื่อคืน
ฮะ มากี่คน มาคนเดียวเหรอ ครับ อ๋อ โอ้ ซากกันจันใหญ่
เอามาเนาะ อ้ายเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวมันปะ
ให้รับพอได้นะก่อน ครับ ถ่ายคลิปนะ
นี่ไง
โอ้ ดอกใหญ่ด้วยนี่ ดอกกระแดง
เห็ดก่อ
ด่านก็ได้เนาะ
เออ ให้ด่านก็ได้ ได้น้อยเดียว
ชอบมาตั้งสักก่อนหกเก็บมาอ่ะ
มาลูกหมู่อันนั้นมาเนี่ย หมู่หกมา
อ๋อ ไปหกมาเนาะ
หมู่หกแล้ว เขามันแล่นข้างหลังบ้านเหรอ ห้ามได้ขึ้นนะ
อ๋อ
ได้ขึ้น
ปลาจูมมันมาบ่ทันยายเพิ่นเนาะ
ครับ ยายเพิ่นเอาไป เหลือตา เกิงซ่ากันเนอะ
เหลือตาเพิ่น
เหลือตาเพิ่นเนาะ นี่ก็
โอ้ย มีสองดอก
แฝดนี่ครับ อันนี้เห็นดอกแล้วครับ
โอ้ย แข็ง
บานงามอยู่เนาะ
จัน
ครับ ครับ สองดอกครับ งามอยู่เนาะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว
หมดป่าออกอยู่ฮ่มเดียวเด้อจ้ะ
ครับ
โคกนี่เนาะ แมงกินขาปวก ครับ จ้ะ นี่ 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 นี่
โอ้ จีมัน จีมัน ครับ
ก็ว่าสิเซ็ดมีดได้บ่เห็นเพิ่น
นี่แล้วจ้ะ
มาพี่
ปุ้นทำดอง โอ้ มีดอกให้จัดเหมาะครับ
โอ้ ออกใหม่ๆ เนาะ
ครับ
โอ้ย ขา
ครับ อีกหนึ่งดอกครับ ครับ ครับ
ดอกน้อยเด้อ เห็ดตะไคเด้อจ้ะนี่
ครับ เจอเห็ดตะไคครับ งามอยู่ครับ เอ๊ะ ดอกนะ โอ้ เสียงรถมาครับ ดังหน่อย นี่ครับ เจอตะไคบาน
เห็ดจูมเห็ดไข่เนาะจ้ะเนาะ
เห็ดผึ้งไข่ครับ
นี่จ้ะ ดอกงามเนาะ แล้วพี่ สามดอกจ้ะ
โอ้ สามดอกน้อยๆ ครับ โอ้ ครับ
นี่ดอกน้อยๆ ก็มีนี่
ครับ
ติดขึ้นมานำ
ครับ ดอกครับ
นี่ ยางงามนี่จ้ะ
ครับ ก่อแดงครับ แมงกัดหมด โอ้ สองดอกเลยเนาะ
จ้ะ ผึ้งแดงขาลายเนาะ
ครับ ครับ ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก่อแดงดอกหนึ่ง อุ้ย แข็งดีจังอะ
ครับ ครับ
อันนี้แมงกินขา
ครับ ดอกเดียวครับ เห็ดผึ้งแดงขาลาย โอ้ นี่ดอกใหญ่ครับ
โอ้ พาด ใหญ่จริง
ๆ ครับ
ออกบ่หลายเนาะปีนี้เนาะ
ครับ ผึ้งแดงดอกน้อย โอ้ นี่ผึ้งไข่ครับ สามดอกครับ ดอกกำลังงามอยู่ครับ เห็ดระโงกออกนี่ครับ สองจุ่มนะครับ
โอ้ เปิงเคิงอยู่ดอกเดียวจ้ะนี่
ครับ งามอยู่ครับ ผลงานของบ่าวไซสายแนทวันนี้ครับ
จ้า เห็ดคือสิพักช่วงเนาะจ้ะเนาะ มาดอยนี่บ่เห็นพอดอกเนาะ
ครับ
มาหาเห็ดระโงกก็บ่มี เห็ดผึ้งก็ได้จักหน่อยเนาะ
ครับ ผึ้งไข่บานครับเนาะ
เห็ดกอแดงที่จะเริ่มเห็นบัดนี้
ครับ เริ่มเห็นหลายดอกอยู่ครับเห็ดผึ้งแดง
จ้า
เห็ดผึ้งไข่เนาะ วันนี้เนาะ
จ้า
ครับ เห็ดตะไคก็ได้ดอกสองดอกครับ ครับผม
เอา เห็ดเพิ่นคือสิเริ่มพาเฮาหามาด้นแล้วเนาะ
ครับผม
หรือว่าเห็ดหยังสิเกิดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเลาะเบิ่งใหม่จ้ะ
ครับ ไปป่าใหม่เนาะ
จ้า
วันพุธครับ รอติดตามรอชมกันไปเรื่อยๆ ครับ
จ้า
ครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเน้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมครับ วันนี้ลาปี้ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า